สวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นะมะม่วงอีกหนึ่งฟาร์มนะคะของอฟาร์มอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อชื่อ,อ,อยากมากเลยม้วมวคือคือไม่ใช่มัวนนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันเยอะมากจนจำไม่ได้ว่าชื่อฟาร์มอะไรนะคะอยากจะให้ดูการทำงานของเขานะคะตอนนี้มากๆเลยค,คือคืออันนี้เขามี ตกใจคือเขามีเชื่อนะคะโยเขาทำเขาทำแบบขนนอมมาเลยเขาก็จะโยงกิ่งไว้อันนี้เป็นทีมงานอัะโกกับเอโฟเอสนะคะนี่นะคะ ให้ดูวิธีการทำโอยของเขาเนี่ยนี่ก็าสนุกถนอกมาเลยความนี้แล้วสวยมากมองวอ่งผีมากเลยนะคะปลูกระยะประมาณเม็ดครึ่งนะคะคือเป็นสวนที่แบบต้องบอกว่าเป็นสวนที่แบบถือว่าเพอร์เฟมากนะะ นี่เลยส่วนมะม่วงต้องบอกว่าฟาร,ร์มมะม่วงในนของเขานะคะ<ๆ>เขาทำแบบดูนะคะคือบรรยายไม่ถูกว่าเขาทำยังไงแต่ว่าส่วนนี้เห็นถึงฟรราร์มธนุถนอมและเอาใจใส่ผลไม้ของเขามากๆเลยนะะอันนี้เลยนะคะนี่ดูนะคะแต่ละต้นนะคะ ของเขาก็ดกๆดกแล้วก็มีเชือกโยงฟันกิ่งแบะกิ่งหักนะคะซึ่งเขาทำแบบนี้ทั้งฟาร์มเลยนะคะอันนี้คือทีมงานของเรา นะคะตอนนี้กำลังอ่ากำลังร้อนเลยนะคะแต่ที่นี่ก็ถือว่าอากาศยาเย็นๆฝ่าที่ประเทศไทยนะคะอียิปต์ตอนนี้เย็นฝ่าที่ประเทศไทยนะคะโชคดีของเราไปที่เรายังได้อากาศเย็นๆช่วยนะคะเพราะว่าวันทั้งวันเราออกแต่ฟาร์มนะคะแล้วฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ย บอกตรงๆเลยนะคะใหญ่มากๆมีเป็นหลายๆพันเอเคอร์บางฟาร์มเป็นหมื่นเอเคอร์นะคะ<อ>ซึ่งเหล่านี้ฟังแล้วอึ้งเลยนะคะอัน,นี้เขาเขาทำกันแบบขี้เลยนะคะคันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยว